ครับบอกอีสานเนาะ ครับผม
น่ารักน่ารัก
<laughs> ผู้ใดเป็นคนอีสานนะครับเนี่ย โอ้หลาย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 มาหลายเลยมาหลายเลย
หลายเลย อ่ะเดี๋ยวไปถามคำถามภาษาอีสานมาให้
เธอดูกรุงเทพมากเลย
ครับเอา
พี่แจมตอบ
นะเธออย่าปลอมทะเบียนราษฎร์สิ
ได้เนี่ยผม
ว่าเป็นภาษาอีสานเด้อ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่แจมตอบเป็นภาษาอีสานนะคะอ่ะถามว่าอะไรดีคะ ถ้ายังไม่คิดคำถามอ่ะขอเป็นแฟนคลับคนอื่นที่เว้าอีสานได้ขอยกมือหน่อยค่ะ
นี่คนนี้เลยคนนี้เลย
ด้านหน้าคิดได้แล้ว ไม่ทันแล้วว่า ส่งคำถามได้ไหม
คิดอะไรแล้วเอาได้ได้ได้ครับได้
พี่แจมคิดว่าพี่แจมมี ส่วนใดในร่างกายที่คิดว่าดีที่สุด
ส่วนไหนในร่างกายที่ดีที่สุดบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสำเนียงไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ละที่จะพูดไม่ค่อยเหมือนไม่เหมือนกันเลยแต่ละจังหวัดเนี่ยของผมอยู่ที่อุดร ก็จะพูดเป็นอีกเป็นสำเนียงแบบอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนไหนในร่างกายที่คิดว่า มักที่สุดเป็นป่ะครับ มักที่สุด ผมมักส่วนไหนตั้งแต่ครับตั้งแต่ขาลงไป ผมรู้สึกว่าถ้าตรงส่วนล่างของผมตั้งแต่ตรงนี้ไปตั้งแต่ขาไปเนี่ยถ้าเกิดมันพังไปเนี่ยเขาสิไปใส่บ่ได้เลยครับ เขาสิไปใส่บ่ได้เลยเขาสิย่างไปหาพวกโตกับบ่ได้ สิย่างไปเฮ็ดงานกับบ่ได้ สิไปเตะบอลกับไปเตะบ่ได้ซึ่งผมสิห่วงข้างล่างหลายครับ
หัวข้างล่างข้างล่าง
ห่วงขาเลยครับ ครับ
มาคำถามที่สองค่ะว่าเป็นอีสานอีสานเด้อ
มีหม่องใดที่ไอ้แจมอยากไปและไอ้แจมยังบ่ทันอยากไปนะคะ
มองใดที่อ้ายอยากไปป่ะครับ ที่ยังบ่ทันได้ไปเนาะ ผมอะเรียนอยู่ที่เลย เรียนอยู่ที่จังหวัดเลยแล้วคิดจะขึ้นภูกระดึงตั้งโดดแล้วบ่ได้ขึ้นจักเทื่อ อยากไปภูกระดึงครับปีนี้ อยาก อ้าวผู้ใดอยากไปแพ็คของเลยนะครับ แพ็คของเลยแพ็คของเลยเดี๋ยวไปปีนภูกระดึงน้ำกัน พี่ฟิล์มบอกว่าร้องเพลงอ่ะคือจังแบบย่างขามเขาเหลียงซานปีนี้ผมเลยสิพาไปภูกระดึง ครับ
ก็